คนปากแข็งที่รักคุณมากๆ เขาคือใครขอไพ่บอกทีนะคะ ขอพลังงานของคุณที่เข้ามาดูคลิปนี้หน่อยนะคะ คุณจะมีบุคลิกลักษณะมีพลังงานประมาณไหน ขอพลังงานของคุณหน่อยนะคะ The Fool พลังงานของคนธาตุลมเมถุนตุลกุม ควีนถือถ้วยพลังงานของคนธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก เก้าดาบพลังงานของคนธาตุลม สิบดาบพลังงานของคนธาตุลม สองดาบพลังงานของคนธาตุลม มีพลังงานของคนธาตุลมกับคนธาตุน้ำนะคะที่ขึ้นมาธาตุลมขึ้นมาสี่ใบเลยเนาะคุณเองก็เป็นคนปากแข็งนะคะภายในใจลึกๆเป็นคนที่อ่อนโยนอ่อนหวานเป็นคนที่อ่อนไหวหัวใจหวั่นไหวมากๆรักใครรักจริงนะคะ ภายในหัวใจมีความเจ็บช้ำบอบช้ำทุกข์กังวลนะคะท้อแท้ มีปัญหาบางสิ่งบางอย่างที่ทำร้ายหัวใจของตัวคุณเองโดยเฉพาะความรู้สึกของตัวคุณเองนะคะอาจจะดิ่งอาจจะดาวนิดหนึ่งนะคะในช่วงนี้มีสองดาบเก้าดาบสิบดาบขึ้นมาท้อแท้หมดหวังหมดกำลังใจคิดเองเครียดเองมีความกังวลกินไม่ได้นอนไม่หลับแล้วก็ปิดกั้นนะคะปิดกั้นคนอื่นเข้ามาหาคุณด้วยปิดกั้นตัวเองออกไปหาคนอื่นด้วยนะคะขังตัวเองไว้กับความเงียบก็ได้แล้วก็พยายามที่จะเข้มแข็งมากขึ้น เดินบนเส้นทางของตัวเองให้ได้นะคะพลังงานของคุณมี The Fool เนาะเป็นความอิสระไม่ผูกมัดเป็นการเริ่มต้นใหม่นะคะภายในใจเป็นคนที่อ่อนโยนมากๆแต่ว่าความเจ็บปวดที่เกิดขึ้นมาหรือว่าคุณได้รับทำให้คุณต้องสร้างเกราะป้องกันหัวใจของตัวเองโดยการนิ่งเงียบไม่สุงสิงกับใครนะคะให้เวลากับตัวเองอยู่กับตัวเองนั่นเองนะคะ เรามาดูกันว่าใครคือคนปากแข็งที่รักคุณมากๆนะคะเขาคือใครนะคะคนปากแข็งที่รักคุณมากๆขอพลังงานของเขาหน่อย แปดไม้พลังงานของคนธาตุไฟเมษสิงห์ธนู The Empress นะคะพลังงานของคนธาตุดินมังกรพฤษภกัน ห้าไม้พลังงานของคนธาตุไฟ The Moon พลังงานของคนราศีมีน แปดถ้วยพลังงานของคนธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก มีพลังงานของคนธาตุไฟคนธาตุดินคนธาตุน้ำนะคะที่ขึ้นมา เป็นคนที่รักคุณด้วยหัวใจพลังงานของคนคนนี้นะคะจิตแข็งพอสมควรนะคะเป็นคนที่เข้มแข็งเอาจริงเอาจัง แม้ว่าภายในหัวใจของเขาก็ไม่ได้แข็งแรงสักเท่าไหร่นะคะมีเรื่องที่กังวลว้าวุ่นใจอยู่ห่างไกลจากคุณเฝ้ารอเฝ้าคอย การได้มาพบมาเจอกับคุณ มีเรื่องที่ทะเลาะกัน มีปัญหา มีอุปสรรคที่เข้ามาในชีวิตของเขาเหมือนกัน แต่พลังงานของคนคนนี้เป็นคนที่เข้มแข็งเด็ดเดี่ยว แล้วก็เป็นคนที่มุ่งมั่นตั้งใจเอาจริงเอาจังมากๆ พลังงานที่ขึ้นมาต่างคนต่างมีเรื่องราวที่ทุกข์ใจท้อใจเป็นกังวลนะคะ คุณอยากเริ่มต้นใหม่ในขณะที่เขาไม่ได้อยากจะเริ่มต้นใหม่นะคะ คุณอยากหลุดพ้นแต่เขายังย่ำอยู่ที่เดิมนะคะ หากว่าเป็นความรักความสัมพันธ์ มีเรื่องที่ไม่เข้าใจกันในตอนนี้นะคะ ตัวคุณเหมือนอยาก มูฟออน ทั้งๆที่ในใจก็เจ็บปวดเสียใจแล้วก็ตัดใจไม่ได้ แต่พลังงานของเขาแม้จะมีเรื่องให้ทุกข์ใจท้อใจเป็นกังวล มีปัญหามีอุปสรรค เขาไม่เปลี่ยนใจ เขายังคงอยู่ที่เดิมนะคะ ยังคงเป็นคนเดิมแล้วก็ตั้งหน้าตั้งตารอคอยคุณอยู่นั่นเองนะคะ เรามาดูกันว่า ทำไมเขาถึงไม่เอ่ยคำว่ารัก แล้วก็เหตุผลที่เขายังคงรักคุณอยู่นั้นคืออะไรนะคะ หวั่นไหวนะคะ มีความลับ มีบางสิ่งบางอย่างที่อยู่ภายในหัวใจของเขา ปัญหาอุปสรรคที่เขาได้พบเจอ เรื่องราวที่เป็นอยู่ในตอนนี้ ความคาดหวังการรอคอย ความห่างไกล หนึ่งเหรียญนะคะ สิ่งดีๆ โอกาสใหม่ๆ อยากเริ่มต้นใหม่นะคะ สิบเหรียญ ครอบครัวความอบอุ่น การอยู่พร้อมหน้าพร้อมตา หากว่าคุณมีปัญหามีประเด็นกับใครอยู่ในตอนนี้ ตัวคุณเองอยาก มูฟออน แล้ว แล้วตัวเขาก็อาจจะไม่ได้เอ่ย หรือว่าพูดอะไรที่ทำให้คุณรู้สึกว่ามั่นใจในความรัก หรือว่าพูดอะไรให้คุณได้มั่นใจแล้วก็อยากที่จะอยู่ต่อในความสัมพันธ์นี้ คนที่ไม่เอ่ยอะไร คนที่ปากแข็งนั่นเองที่เขายังคงรักคุณมากๆนะคะ ความรู้สึกของเขาเหมือนกับตัวเขาเองก็ไม่ค่อยมั่นใจในตัวเองสักเท่าไหร่นะคะ ว่าอนาคตข้างหน้าจะเป็นยังไง แต่ก็พยายามทำวันนี้ให้ดีที่สุด หากว่าอยู่ห่างไกลกันด้วยพลังงานของความ ตั้งหน้าตั้งตารอคอยพยายามที่จะแก้ไขปัญหาฝ่าฟันอุปสรรคนะคะ อยากมีโอกาสดีๆ อยากมีโชคลาภลาภลอย หรือว่าอะไรก็ตามที่ทำให้ชีวิตของเขาดีขึ้นกว่าที่เป็นอยู่ในตอนนี้ สิ่งที่เขาอยากทำนะคะ สิ่งที่อยู่ในความตั้งใจของเขา สิ่งที่อยู่ในหัวใจของเขายังคงเป็นคุณเป็นครอบครัว เป็นการอยู่พร้อมหน้าพร้อมตาการอยู่ด้วยกัน การดูแลกันและกัน แต่สิ่งที่เขาทำในตอนนี้นะคะ อาจจะทำให้ไปถึงเป้าหมายนั้นค่อนข้างลำบาก หรือว่าไม่สามารถจะรับปากอะไรกับคุณได้ เขาเลยไม่กล้าที่จะรับปาก ได้แต่เก็บงำความรู้สึกที่แท้จริงเอาไว้นะคะ แล้วก็ ยอมรับการตัดสินใจของคุณ พลังงานของคุณก็เหมือนว่าหากว่าเขาเอ่ยอะไรมาสักคำ คุณก็พร้อมที่จะอยู่ต่อ เพียงแต่เขาไม่ยอมเอ่ยอะไรออกมาสักคำ คุณก็ไม่แน่ใจว่าเขาอยากให้คุณอยู่ในชีวิตของเขาไหม เป็นความคาราคาซัง เป็นความไม่เข้าใจกันของคุณทั้งคู่นะคะ เก็บงำความรู้สึก เก็บงำความในใจ ไม่ได้เอ่ยออกไปนะคะ ต่างคนต่างรอคอย ต่างคนต่างคาดหวังในกันและกัน คนหนึ่งอยากได้ยินคำว่ารัก แต่ว่าอีกคนหนึ่งไม่กล้าที่จะให้ความหวัง ไม่กล้าที่จะให้ความคาดหวังนั่นเองนะคะ เขาคนนี้จึงเป็นคนปากแข็งที่รักคุณมากๆ เก็บงำความรัก เก็บงำความต้องการของเขาไว้ภายในใจ ไม่กล้าที่จะเอ่ยกับคุณ ไม่กล้าที่จะฉุดรั้งคุณไว้นั่นเองนะคะ